สวัสดีค่ะ นี่เป็นภาพบรรยากาศ ที่ไอ ทำภารกิจที่แกะดำแลนด์วันก่อนลอยกระทงหนึ่งวัน คือในวันที่ ยี่สิบหกเนาะเป็นวันวันอาทิตย์ บางส่วนพรก็ได้ลงไปแล้ว อันนี้ส่วนที่เหลือนะเหมือนเป็นการเก็บตก เพราะว่ามันมันถ่ายไว้หลายหลายมุมหลายจุด คืออยากเอาบรรยากาศสวยๆมาฝาก สวยมากที่นี่เขาจัดสถานที่ หรูหราอลังการมาก มีคอนเสิร์ตด้วยแต่ว่ามันไม่ได้ถ่าย เพราะว่าเอามามันก็ติดลิขสิทธิ์เนาะ ก็ เก็บเฉพาะภาพบรรยากาศสวยๆ นี้ภาพจากมุมสูงก็ทำเหมือนเป็นบ้าน อ่าบ้านต้นไม้ ขึ้นไปอยู่บนต้นไม้แล้วก็ถ่ายลงมามุมด้านล่างนะ อันนี้เป็นระเบียงส่วนที่เป็นโซนร้านอาหารเนาะ จะมีสาวเชียร์เบียร์เยอะมาก สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่พรชอบมุมนี้ มันจะมีน้ำพุมีน้ำตก โอ้ยก็จัด จัดสวยอะ่ะ คือปกติของเขาก็สวยอยู่แล้ว ยิ่งมีเป็นเทศกาลอย่างนี้เนาะ มีคอนส่งคอนเสิร์ตด้วย มีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย ก็ จัดพิเศษนิดนึง ประดับประดาตกแต่งสวยงาม เด็กๆจะมาลอยกระทง ส่วนมากกระทงก็จะเป็นกระทง รักโลกเนาะ ทำจากขนมปัง เพราะที่เนี่ยเป็น เหมือนเป็นบึงน้ำด้วยอะ รอบๆเลย ตั้งแต่ตรงด้านทางเข้าจะมี มีคูน้ำ หรือมีลำธารเล็กๆอยู่ จะมีปลาเยอะมาก ทั้งปลาธรรมชาติและก็ปลาที่เลี้ยงปลาคงปลาคาร์ฟหลายอย่าง เด็กมาลอยกระทงกันเยอะ ผู้ปกครองก็นั่งกินอาหารฟังเพลงไป เด็กๆก็เล่นสนามเด็กเล่นบ้าง มาเล่นเรือ เรือปั่นหรือเรือถีบนั่นแหละ คือทุกคนได้มีส่วนร่วม นี่จุดเช็คอินเยอะมาก มีไฟราวไฟสี มีโคมแบบจัดแบบโซนทางเหนือ เหมือนเหมือนอ่าเทศกาลยี่เป็งสมัยก่อนเนาะ มีโคมลอยด้วยอะไรด้วย นี่ พอแสงไฟกระทบกับน้ำสวยมาก อันนี้ก็จะเป็นเรือเนาะที่ไว้บริการ ใครจะลงก็ได้ไม่มีค่าไม่มีคิด เพิ่มไม่มีส่วนเพิ่มเติมใดๆ ทุกอย่างฟรีหมด คุณเข้ามาที่นี่แค่ คุณสั่งอาหารนะไม่สั่งก็ได้แล้วแต่ เข้ามาเที่ยวชิวๆก็ได้เหมือนกลางวันก็จะมี พวกสัตว์เล็กๆ อย่างเจ้า อะไรแคระตัวฮิปโปแคระมีหมูมีอะไรตัวเล็กๆสายพันธุ์แคระ ม้าแคระก็มีอะไรก็มีสำหรับให้อาหารสัตว์ป้อนนม หรือจุดที่อ่าป้อนป้อนนมปลาคาร์ฟเป็นปลาคาร์ฟเล็กๆอยู่ แต่โซนนี้จะเป็นปลาตัวใหญ่ โอ้ยพอไปปล่อยกระทงยังไม่ทันได้ออกจากมือเลยปลามันแย่งกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ต้องรีบต้องรีบปล่อยอ่ะเรียกกลัวมันจะงับนิ้วปลาตัวใหญ่ๆเนาะมีปลากระโห้ก็มีปลาอะไรไม่รู้ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยสวงสวาย เยอะมาก ชอบมากเลยชอบบรรยากาศแบบนี้ดู ถ้ามันไม่มีแสงสีเนี่ยธรรมชาติกว่านี้อีกแต่ยังว่าเนาะงานเขาก็ต้องมีแสงสี พรชอบอะไรที่เป็นเป็นแนวออกธรรมชาติธรรมชาติ ไม่ชอบแบบ เหมือนสังคมเมืองอะ ชอบ อะไรที่มันเรียบง่าย สวยมองไปมุมไหนก็สวยทั้งนั้นเลยอะ สวยทุกมุมทุกจุดเลยอะ นี่พลยังเก็บไม่หมดเลยนะโซนอีกโซนนึงถ้าข้ามอ่า ข้ามสะพานไปฝั่งที่เป็นสวนหย่อมโอ้ยต้นไม้แปลกตาเยอะมาก พื้นที่ก็หลายหลายไร่อะเดินไม่ทั่วกลางคืนไม่กล้าเดิน เพราะโซนตอนเราไปถึงอ่ะยังไม่ค่ำ ก็พยายามเก็บบรรยากาศเนาะ คือพาตัวเล็กไปด้วยเขาก็เดี๋ยวจะไปเล่นของเล่นเดี๋ยวจะไปตรงนั้นตรงนี้ก็เลยไม่ได้ไป อีกโซนหนึ่งโซนที่เป็นสวนป่า สวยมีต้นไม้แปลกตาเยอะแยะเลย แต่ว่าโซนนั้นมันต้องไปกลางวันมันถึงจะสวยไปกลางคืนมัน มันอึมครึม กลางคืนมันต้องอยู่แบบเนี้ย นี่เห็นไหมหนูน้อยคนนี้ พอปล่อยกระทงปลากินก็กรี๊ดกราดกรี๊ดกราดกรี๊ดกราดกันใหญ่เลยอะ แต่ว่าพรต้องเอาเสียงออกเพราะว่า อ่า คอนเสิร์ตเขาเล่นอยู่เนาะเพลงลิขสิทธิ์ทั้งนั้นเลยอะ เด็กๆสนุกกันใหญ่เลยปลาแย่งปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับเด็กก็กรี๊ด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 กัน ดูความไปแล้ว ปลาเยอะมาก แต่พรไม่ได้ไม่ได้ซูมไม่เห็นตัวปลาเนาะเพราะว่าเราถ่ายมุมไกลๆไม่อยากไปรบกวนเขา คือแต่ละชุดเขาลงลงรอยกระทงเนี่ยอยากมีความเป็นส่วนตัว นี่ที่เขาจัดส่วนเอาไว้ หรูหราจริงๆทุกจุดทุกมุมอีกมุมนึงตรงอ่าด้านทางเข้าอ่ะมีซุ้มไม้เลื้อยสวยๆไม่รู้ดอกอะไรต่อดอกอะไรสวยมาก เห็นไหมสวยทุกมุมทุกจุดเลยอะมองไปทางไหนก็สวยสวย คือกลางวันกับกลางคืนมันจะสวยสวยคนละอย่างกันเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ